แปด เยอะๆร้อยเรียงในเบอร์ มีอิทธิพลในเรื่องของอำนาจบารมีเงินก้อนใหญ่
พี่ทีคะใช้เลขแปดเยอะๆอะดุจริงไหม
ดุจริง ถ้ามี แปด เยอะๆร้อยเรียงในเบอร์ ยิ่งถ้าเป็นผสมเลขเสียเข้าไปนะ อาจจะทำให้เห็นคนนั้นเป็นคนขี้หงุดหงิด คนที่แบบบางทีโมโหจนประสาทแดกเลยก็ได้นะ ถ้า แปด เยอะๆทำไมบางทีต่อให้ร้อยเรียงมงคลก็ยังมองว่าเป็นคนดุ เพราะว่า แปด คือเลขยักษ์ มันมีอิทธิพลทำให้เรื่องของความใจร้อนนะ มีอิทธิพลในเรื่องของอำนาจบารมีเงินก้อนใหญ่ มันมีข้อดีที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ข้อเสียระวังเรื่องความสัมพันธ์ การใช้พวกนี้ก็ระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ คือเรียกว่าต้องร้อยเรียงให้เป็นคือจะดูแค่ แปด เยอะก็ไม่ได้ ถ้าเกิดร้อยเรียงไม่ดีก็อาจจะส่งผลลบได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าร้อยเรียงดีล่ะครับ ก็อาจจะส่งผลบวกเช่นพวกเบอร์ เจ็ดแปดเก้า สองแปดเก้า อะไรตระกูลพวกนี้ที่คนมักจะตามล่าหากันและแพงมากๆด้วย และสิ่งที่ผมพูดไปครับ คุณยังไม่ต้องเชื่อ ผมท้าให้คุณไปศึกษาและไปพิสูจน์ครับ อยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลจริงไหมครับ เข้าไปตรวจได้ที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ฟรีครับ และที่สำคัญเรามีบริการพิเศษนะครับ ถ้าใครแบบอยากจะเปลี่ยนเบอร์ อยากจะรู้ความหมายเบอร์แบบให้หมอดูเป็นคนบอกครับ สามารถเข้ามาขอนัดฟรีได้ที่ decoder หนึ่งห้าเก้า ครับ